สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปสร้างบ้านต้นไม้นะ โน่นที่ป่าเขียวไกลๆโน่น โอเคเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ของเราในการสร้างบ้านก่อนเลย ก็จะเป็นแผ่น วางบนต้นไม้พี่ต้องการผลิตเจ้าแซปเนาะ โอเคเนี่ยผลิต เลยนะครับอันนี้ โอเค ทำไมผลิตได้แค่อันเดียวต้องผลิตหลายๆอันนะ ไฟเบอร์ขาด ผลิต อ่ะผลิตอีกผลิตอีกโอเค เดี๋ยวเอาไฟเบอร์อีกโหใช้ไฟเบอร์ค่อนข้างจะเยอะนะ อ่ะผลิต อีกอันหนึ่ง4อัน โอเคแล้วก็ผลิต ที่ผลิต sap นะครับผลิตยา ไว้คอยผลิตยางไม้เนาะ เอาสัก9อันละกัน โอเคมาผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ฐานเราเรียบร้อยแล้ว2 3 4โอ้โหหนัก ฐานเหล็กนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องเดินไม่ได้ต้องฝากไว้ก่อน2อัน ไปไว้ที่เจ้านกอาเจนไปก่อนเลย โอเค ของหนักๆก็มาเก็บธนู โอเค แล้วก็ โอเค2อัน ไปไว้ที่อาเจนเหมือนเดิม เดี๋ยวจะติดตั้งสักประมาณ4อันเนาะในคลิปนี้แหละ แล้วก็ ที่ผลิตยางไม้แซปโอเคไป เดี๋ยวผลิตอีกสักหน่อยดีกว่า ไปตั้งหลายๆอันเลยจะได้ไม่ต้องรอมากเนาะ เนี่ยต้องการแซปนะครับเพื่อที่จะไปผลิตรังผึ้ง โอเคได้มาอีกอันหนึ่ง น่าจะพร้อมแล้วไปขี่ โอเคไปโอ้โห อาเจนตัวหนัก บินไม่ขึ้นเลย เอาไงดี ทิ้งของไม่จำเป็นก่อนทิ้งเนื้อ ทิ้งเนื้อ ทิ้งเนื้อ โอเค ขึ้นไหม จะบินขึ้นไหมเนี่ยโอ้โหยังหนักอยู่เลย เอาไงดี ฝากไว้ก่อนดิ โอ้โห ก็ยังหนักอยู่อีก ต้องถอดออกอีกอันนึงดิ เอาเก็บเนื้อก่อน เสียดาย เดี๋ยวเอาไปไว้ในรางอาหารดีกว่า รางอาหาร อยู่นี่ โอเค ใส่เนื้อไป เสียดาย อุตส่าห์ไปล่าเนื้อมา อาเจน เอาเนื้อมาฝากนี่ ให้หมด แล้วตัวเก็บไว้แค่ชุดเดียว โอเค น่าจะเบาขึ้นแล้วนะ มา โอ้โห ยังหนักอยู่อีก หรือว่าขนได้แค่ทีละอันนะ เดี๋ยวลองเอาออกอีกสักอันนะ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยบินมา แล้วเอาไปติดตั้งใหม่ กินผลไม้ไป จะได้ลดน้ำหนักตัวด้วย เอาน้ำก่อนสิ น้ำหมด โอเค ปึ๊บ มีก๊อกน้ำอยู่แถวนี้นะครับ สบาย ไม่ต้องไปที่ลำธารเนาะ โอเค เรียบร้อย ทุกอย่างน่าจะพร้อมบินขึ้นได้ยังเนี่ย โอเคได้แล้วนะ แต่ตัวค่อนข้างจะหนักนะครับ บินเลยช้าไปนิดนึงเนาะ โอเค จุดเป้าหมายก็ที่ป่าเรดวูดนะครับ สำหรับอันนี้นะ บ้านต้นไม้เนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ที่ต้นไม้ใหญ่ในป่าเรดวูดได้เท่านั้นนะ ต้นไม้ธรรมดาข้างนอกเนี่ยไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ โอเค เอา เห็นไกลๆแล้วนะครับ ชายป่าเรดวูด เดี๋ยวก็เอาริมๆทางขวามือของป่าเนี่ยแหละ ที่เราหันหน้าตรงไปอะ เนาะ โอเค บินเรื่อยๆ ไปกันต่อ เดี๋ยวเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย โอเค เพราะจะต้องบินแล้วก็ติดตั้งเนาะ บินไปด้วยติดตั้งไปด้วย มันรู้สึกว่าจะสามารถตั้งได้2ชั้นนะ ต่อ1ต้นน่ะ อยู่ข้างบนบ้านต้นไม้นี่ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนมาถึงเนาะ เอาต้นไหนดี ลองต้นนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค ตั้งได้ เอาต้นนี้แล้วกันนะ ตั้งไปก่อน 1 เอานี้แหละ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ต้นเดิมที่เราเล็งตอนแรกนั่นแหละต้นนี้แหละ โอเค แล้วเราก็ตั้งที่ผลิตยางไม้เลยก็คือเอาไปเสียบไว้ที่ต้นไม้ได้เลยนะแต่ต้องรอสักพักอ่ะมันถึงจะผลิตยางไม้ออกมา เสียบก็น่าจะได้4อัน โอเคเนี่ยเขียวๆเสียบได้ ฟ้าบ แล้วก็เสียบได้ตรงนี้อีกอันนึง โอเค แล้วก็ เมื่อกี้ เอ้ย โอเค แล้วก็ ติด ได้อีกอันหนึ่งโอเค4ด้านละ ข้างบนน่ะ ข้างบนไม่ได้เหรอ โอเคไปต้นนั้นดีกว่า ข้างบนมันน่าจะได้อีกนะ นั่นได้นะครับเดี๋ยวเราต้องตั้งเพจข้างบนอีกอันเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้างล่างไว้4อัน ไปต้นนั้นเรากันดีกว่า โอ้โหลงจอดแค่นี้ยังพลาดเลย เอามาลงจอด โอเคแล้วก็ตั้งที่ต้นนี้เลยได้1แล้วก็ ตรงนั้นมันต้นไม้มันจะบังไปไหมวะ ตรงนี้ได้นะ เอ้ย โอเค เอาตรงนี้อีกอันนึง แล้วก็ต้องตั้งตรงนี้แหละ อันนึงโอเคได้อยู่ ครบ4อันนะครับแต่เดี๋ยวเราไปเอา ฐานบ้านต้นไม้มาอีก2อันดีกว่า ไว้ข้างบนไว้ผลิตรังไว้ติดตั้งรังผึ้งเนาะ ไปกลับอุ้ย ต่อยอาเจนซะงั้น ไปบินกลับบ้านไปเอาอีก2อันมาติดตั้ง ข้างบนไว้คอยผลิตรังผึ้ง ผลิตน้ำหวานน้ำผึ้งอ่ะ โอเคบินกลับไปคอยสักแป๊บหนึ่ง บินค่อนข้างจะเร็วแล้วนะครับตอนนี้ตัวเบา สบายสบายนะครับคลิปนี้ไม่ได้ไปล่าตัวอะไรแค่ติดตั้งสร้างบ้านแค่นั้นเองสร้างบ้านต้นไม้ เป็นความใฝ่ฝันในยามเด็กๆเลยนะมีบ้านบนต้นไม้เนาะ โอเคบินทะลุต้นไม้ไปเลย ต้นไม้พวกนี้ติดตั้งไม่ได้นะครับต้องติดตั้งได้ที่ป่าเรดวูดอย่างเดียว ใกล้ถึงแล้ว โอเค มาเอามาอีก2อันที่เราผลิตไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อาจจะ ติดตั้งแค่4อันเนาะ4ฐาน แต่พี่ว่าเดี๋ยวคง หลังจากไม่ได้อัดคลิปอ่ะเดี๋ยวพี่คงมาติดตั้งให้มันเยอะๆนะมันจะได้มีแหล่งผลิตทั้งยางไม้แล้วก็น้ำผึ้งหลายๆที่หลายๆจุด โอเค ไปบินไปกันต่อ ภารกิจเราก็เหลือแค่ติดตั้งอีก2อันนะ ในบนต้นไม้ต้นเดิม แต่อยู่สูงอีกชั้นหนึ่ง ฮึบ บินไป เพจค่อนข้างจะหนักนะครับ บินช้าเลย เอาใกล้ถึงแล้ว นี่ก็ช่วงเย็นแล้ว เร็วๆ เดี๋ยวมันจะมืด โอเค ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราตั้งที่ต้นข้างหน้านี้ก่อนเลย ตั้งไป นี่ได้ชั้นแล้ว ตั้งเลย ฟับ อีกต้นหนึ่งต้นเดิม ต้นนี้ใช่ไหม เรียบร้อย โอเค ครบนะครับ 4ฐาน ที่เราจัดไว้เนาะ โอเค สวยงาม ในที่สุดก็มีบ้านต้นไม้แล้วนะ สามารถตั้งเตียงตั้งตู้อะไรได้เลยนะครับสำหรับบ้านต้นไม้นี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการก่อสร้างบ้านก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้พี่ก็จะมาตกแต่งบ้านต้นไม้ให้มันใช้งานได้สารพัดประโยชน์มากขึ้นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ